ถึงบ้านแล้วก็มาทำในสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราทำแล้วก็ มีความสุข หรือว่าจะเหนื่อยเพิ่ม <laughs> สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมที่ติดตามชมช่องโบศรี บีพีฟาร์มนะคะ วันนี้ก็ เย็น จนมืดแล้วนะคะ วันนี้โบก็จะมาย้ายต้นกล้านะคะ ที่โบได้อนุบาลไว้นะคะ ลงไปในกล่องปลูกนะคะ ซึ่งเมื่อวานเราก็ได้ทำการล้างฝากล่องล้างกล่องแล้วก็เติมน้ำไว้แล้วนะคะ วันนี้โบก็จะมาเติมปุ๋ยนะคะ ผสมปุ๋ยในกล่องแล้วก็ย้ายต้นกล้าลงไปนะคะ เมื่อวานโบได้ ย้ายลงไปแล้วนะคะ สิบสอง กล่องวันนี้เหลืออีก สิบสอง กล่องโบจะทำให้เสร็จเลยนะคะ คุณผู้ชมนี่ รอบนี้ก็จะมีเป็นคอร์สนะคะ green cos แล้วก็ green ปัตตาเวียนะคะ ที่โบจะนำลงในวันนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะพามาดูต้นกล้าใกล้ๆนะคะ คุณผู้ชมแล้วเราค่อยไปต่อกันที่นู่นนะคะ นี่นะคะก็จะเป็นต้นกล้านะคะ อายุ ยี่สิบห้า วันนะคะ ที่โบจะได้ย้ายลงไปในวันนี้นะคะ ก็อาจจะไม่ชัดหน่อยนะคะ คุณผู้ชม นี่ ราก ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ รากยังไม่เยอะเท่าไหร่ ตรงนั้นนะคะ ที่โบได้เตรียมไว้เมื่อเมื่อวานกันนะคะ เดี๋ยวไปดูเลยค่ะ นี่นะคะ กล่องที่โบจะใช้ปลูกเนี่ยวันนี้ก็คือเป็นกล่องปลาแซลมอนนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งโบก็ได้เจาะ รูนะคะ อยู่ที่ แปด รูด้วยกันนะคะ คุณผู้ชม ซึ่งเมื่อวานเราก็ได้เติมน้ำไว้แล้วนะคะ แล้วเราจะมาเปิดดูว่าน้ำเรายังคงอยู่ หรือเปล่านะคะ เพราะว่าเราใช้เป็นถุงดำอันเดิมนะคะ คุณผู้ชม อันนี้ก็ยังเหลือนะคะ นี่ ถ้าใครใช้ถุงใบเดิมนะคะ ในการรองกล่องเนี่ยก็ต้อง เปิดน้ำทิ้งไว้สักหนึ่งคืนดูก่อนนะคะ คุณผู้ชมดูว่าถุง ถุงที่เราใช้รองเนี่ยมันจะรั่วหรือเปล่านะคะ ถ้ามันรั่วเราจะได้ทำการเปลี่ยนนะคะ เพราะว่าบางที ถ้าเราเติมไปแล้วเราปลูกตอนนั้นน่ะ น้ำมันอาจจะหยดไม่ได้หยดตอนนั้นนะคะ คุณผู้ชมมันอาจจะค่อยๆซึมค่อยๆซึมออกที่ซึ่งเราก็ไม่ได้สังเกตเห็นนะคะ เติมน้ำไว้แล้วก็ อีกหนึ่งวันเราค่อยมาดูก็ได้นะคะ ถ้าใครมั่นใจว่าถุงเราไม่รั่วแน่ๆเนี่ยก็ปลูกได้เลยนะคะ คุณผู้ชม ตัวนี้นะคะกล่องนะคะที่โบน้ำที่โบเติมอยู่นี้นะคะก็ประมาณ สี่สิบ ลิตรนะคะ เพราะว่าโบไม่ได้เติมจนเต็มนะคะสำหรับอัตราส่วนปุ๋ยที่โบจะใช้ในวันนี้ก็คือ สามซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตรในการปลูกผักสลัดนะคะคุณผู้ชม ก็จะมีปุ๋ย A นะคะที่มีลักษณะเป็นสีเข้มๆนะคะ สีแดงเข้มแบบนี้นะคะ บางร้านก็อาจจะเป็นสีใสๆก็ได้ไม่สีเข้มแบบนี้นะคะ แล้วก็ปุ๋ย B นะคะคุณผู้ชมมีลักษณะเป็นสีฟ้านะคะ หรือว่าออกสีเขียวนะคะ บางร้านก็ เป็นสีใสๆไปเลยนะคะ อาจจะไม่ได้มีสีแบบนี้นะคะ มันก็แล้วแต่สูตรของทางร้านนะคะ อาจจะไม่เหมือนกันนะคะคุณผู้ชมอันนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ แล้วก็สำหรับอัตราส่วนนะคะคุณผู้ชมซื้อปุ๋ยจากร้านไหนก็ถามร้านนั้นก่อนว่าเขาให้ใช้อัตราส่วนปุ๋ยเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางร้านก็ สำหรับผักสลัดอาจจะให้ใช้ ห้าซีซี หรือ สิบซีซี หรือ สามซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตร สำหรับสูตรที่โบใช้เนี่ยก็คือใช้ สามซีซี ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะคะคุณผู้ชม น้ำในกล่องนี้ สี่สิบ ลิตรนะคะ โบก็จะใช้ปุ๋ยอยู่ที่อย่างละ หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี นะคะ ก็คือปุ๋ย A หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี แล้วก็ปุ๋ย B หนึ่งร้อยยี่สิบ ซีซี นะคะ ก็คือถ้าตามท้องตลาดทั่วไปเขาจะเรียกว่าปุ๋ย เอ บี นะคะ ซึ่งใช้สำหรับปลูกผักไฮโดรโปนิก หรือว่าปลูกผักในน้ำนั่นเองนะคะ ถ้าถามพ่อค้าแม่ค้าก็บอกเขาว่าซื้อปุ๋ยมีปุ๋ย เอ บี หรือเปล่านะคะ ปุ๋ยที่เขาใช้ในการปลูกผักไฮโดรโปนิกนะคะ ก็ถามเขาอย่างนี้ได้เลยนะคะ นี่อันดับแรกโบก็จะมาเติม ปุ๋ย A ลงไปก่อนเลยนะคะ น้ำที่โบใช้ที่บ้านนะคะ คุณผู้ชมก็เป็นน้ำบาดาลนะคะ เป็นน้ำบาดาล อ่า ก็เติมลงไปเลยนะคะ น้ำบาดาลที่บ้านโบน่ะก็จะมีปัญหาอย่างหนึ่งนะคะ <laughs> ไม่ไม่ใช่ว่าไม่มีปัญหาเลย ก็จะมีปัญหาเรื่อง เวลาโบเติมปุ๋ยลงไปเนี่ย มันจะมีเป็นฝ้าที่ผิวน้ำนะคะคุณผู้ชมก็คือฝ้าหนาเลยแหละนะคะ เนื่องด้วยที่ว่าน้ำที่บ้านโบเป็นน้ำบาดาลอยู่ก็จริงนะคะ แล้วทีนี้วิธีที่โบเติมปุ๋ยน่ะ ก็คือโบจะเติมปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B ลงไปในพร้อมๆกัน แล้วก็ค่อย คนทีเดียวเลยนะคะ มันก็เลยเกิดเป็นฝ้าหนาๆนะคะ บนผิวน้ำได้นะคะ อันนี้เติมปุ๋ย A แล้วโบก็จะเติมปุ๋ย B เลย ในการทำแบบนี้นะคะ ก็คือเติมปุ๋ย A แล้วก็ปุ๋ย B ลงไปเลยเนี่ย มันก็จะสะดวกเร็วง่ายนะคะ แต่ว่าปัญหามันก็จะมีก็คือเป็นฝ้าบนผิวน้ำนั่นเองนะคะ แต่ว่าข้อเสียของมันน่ะ ที่อ่า โบเจอมาก็ยังปลูกได้ปกตินะคะ คุณผู้ชมก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าใครกลัวว่ามันมีฝ้าหนาบนผิวน้ำเนี่ยกลัวแบบ อ่ามัน น้ำไม่มีออกซิเจน หรือไม่มีอากาศอะไรประมาณนี้เราก็ใช้ อะไรก็ได้ คนคนคนมันนะคะ มันก็จะแตกฝ้าบนผิวน้ำก็จะแตก มันก็จะตกตะกอนลงไปก้นกล่องเองนะคะ อันนี้ก็ไม่ต้องกังวล แต่ว่าในกรณีที่คุณผู้ชมใช้น้ำประปาเนาะ ใช้น้ำประปาแล้วทีนี้นะ บางหมู่บ้านเขาก็จะใช้เป็นคลอรีนนะคะ ผสมนะคะ อ่า เพื่อจะฆ่าเชื้อในน้ำอะไรประมาณนี้นี่แหละนะคะ บางที่เขาอาจจะเติม เยอะบางที่เขาอาจจะเติมน้อยนะคะ ก็ต้อง โอ้อยากแนะนำให้พักน้ำไว้ก่อนหนึ่งคืนค่อยปลูกนะคะ เพื่อให้ให้ กลิ่นคลอรีนเนี่ยมันมันระเหยไปก่อนนะคะ เพราะว่ากลัวมันจะมาชะงักการเจริญเติบโตของผักสลัดของเราได้นะคะ พอเติมปุ๋ย เอ บี ลงไปเสร็จนะคะ โบก็จะใช้อุปกรณ์คนเลย แต่ก่อนนะโบใช้เป็นสว่านนะคะ คือสว่านเนี่ย แบตเตอรี่มันเสื่อมแล้วโบก็เลยไม่ได้ใช้นะคะ ยังไม่ได้ซื้อมาเปลี่ยนก็เลยใช้เป็นตะกร้อมือแบบนี้ก่อนนะคะ คนไปเลยนะคะ ยิ่งตีแรงเท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะคะคุณผู้ชมมันก็จะเพิ่มเพิ่มออกซิเจน เพิ่มอากาศเข้าไปในน้ำที่มันเป็นตีฟองฟองอัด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 เข้าไปนะคะคุณผู้ชม ผักของเราเนี่ย มันก็จะได้โตสวยนะคะ รากมันก็จะฟูขาวดีมากๆนะคะ ใบผักมันก็จะมีลักษณะที่สดชื่นไม่แข็งไม่แห้งกระด้างด้วยนะคะ อันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะคะ แต่ว่าโบทำมาเนี่ยมันก็ เป็นตามที่โบพูดจริงๆนะคะ ถ้าเป็นช่วงที่ใช้สว่านก็คือจะดีมากๆ เพราะว่ามันหมุนแรงใช่ไหมคะ หมุนแรงแล้วอากาศมันก็เข้าไปในน้ำได้ดีมากๆเลย มันก็จะลดการเกิดรากเน่าได้นะคะ ถ้าเป็นในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ ยิ่งถ้าใครไม่มีแบบสแลนหรือว่าโรงเรือนมุงนี่ยัง ถ้าเป็นไปได้ในช่วงหน้าร้อนเนี่ยเปิดกล่องนะคะ สัปดาห์ละสองครั้งเปิดฝากล่องขึ้นมาแล้วก็ตีน้ำแบบนี้นะคะ เพิ่มอากาศ มันก็จะลดการเกิดรากเน่าได้นะคะคุณผู้ชม แต่ว่ามันก็ไม่ใช่รากเน่าไม่ใช่เฉพาะแค่ อ่า มันอบอ้าวนะคะ อาจจะเป็นด้วย น้ำไม่สะอาดน้ำสกปรกอาจจะด้วย เอาน้ำจากบ่อ <laughs> เอาน้ำจากบ่อดินขึ้นมาใช้นะคะ หรือว่าการใช้น้ำ ที่เราปลูกเนี่ยซ้ำๆนะคะคุณผู้ชม ก็เกิดอาการรากเน่าได้เหมือนกันนะคะ หรือว่าเติมปุ๋ยเยอะเกินไปเนี่ย ก่อนที่รากมันจะเน่ามันจะมีลักษณะเป็นเหลืองๆก่อนเหลืองๆหยิกๆนะคะคุณผู้ชมถ้าแบบว่าปุ๋ยเยอะเกินไปเนี่ยนะคะ แต่ก็อาจไม่เสมอไปนะคะ อันนี้โบพูดเฉพาะที่โบเจอมาแค่นั้นเนาะ นี่ คิดถึงสว่านมากๆเลยนะคะ ทำแบบนี้มัน มันสะดวกกว่านะคะ สะดวก สว่านมือนะคะ ที่ ที่ไม่ใช่แบบเสียบปลั๊กนะคะ คุณผู้ชม สว่านมือแบบ ไร้สาย อ่า โบก็จะไปเอา ต้นกล้ามาใส่นะคะ คุณผู้ชม จากกล่องอนุบาลนะคะ ถ้าจะพูดถึงว่าเจาะถี่เกินไปไหมก็ถี่เกินไปนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยโบมีชุดปลูกหลายชุดนะคะ โบก็เลยเจาะถี่ได้ แต่ถ้าไทยแบบว่า เอ่อ ชุดปลูกมีชุดเดียวอาจจะ ขยับห่างๆออกมาจากกันอีกก็ได้นะคะคุณผู้ชมเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นานๆเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาเนี่ย ถ้าใบมันชนกันเนี่ยมันก็จะเริ่มบังแสงกันนะคะแสงส่องไม่ถึงมันก็จะมีอาการต้นยืดได้นะคะอันนี้กล่องอนุบาลโบเจาะอยู่ที่สี่สิบแปดรูนะคะคุณผู้ชมจะลดลงมาสัก สามสิบ สามสิบสามรูก็ได้นะคะมันก็จะได้ห่างๆกันระยะที่มันอยู่ในในกล่องอนุบาลมันก็จะ ได้นานขึ้นคุณผู้ชมก็จะไม่ต้องมากังวลว่า ผักจะยืดหรือว่าอะไรนะคะคุณผู้ชม เริ่มจากทางนี้ดีกว่า ชึบ มันก็จะย้ายลงมาเลย นี่ แบบ ถ้ารากมันกระจายเกินไปก็จุ่มน้ำก่อนค่อยเอามา ลงกล่องนะคะมันจะได้รวบรากให้สวยๆนะคะไม่ ไม่ทำให้รากค้างอยู่บนฝากล่องนะคะ นี่ เอาลงไปเลย อันนี้โบก็ใช้ระยะเวลาหลังเลิกงานนะคะมาทำ เพราะว่าโบอยู่บ้านนอกเนาะมันก็เลยไม่วุ่นวายเท่าไหร่นะคะคุณผู้ชมไม่ ถ้าอยู่ในเมืองมันอาจจะ เสียงรถนะคะระยะการเดินทางก็อาจจะช้าหน่อยนะคะถ้ารถเยอะรถติดอะไรแบบนี้อันนี้ นี่บ้านนอกของเรามันไม่ค่อยมีรถนะคะไม่ค่อยมีรถติดรถอะไรหรือไม่มีเลย <laughs> ไม่มีเลยนะคะ มันก็จะ เวลาเรากลับถึงบ้านเนี่ยมันก็จะแน่นอนกว่านะคะ กลับถึงบ้านแล้วก็มาทำในสิ่งที่เราชอบ สิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราทำแล้วก็ มีความสุข หรือว่าจะเหนื่อยเพิ่ม <laughs> จะมีความสุขหรือว่าจะเหนื่อยเพิ่มนะคะ มันก็แล้วแต่มุมมองนะคะ ใครไม่ชอบก็ ดูเฉยๆถ้าใครชอบก็ ดูด้วยนะคะลงมือทำด้วยก็ได้นะคะถ้ามีเวลา มีสถานที่นะคะมีอุปกรณ์ก็ทำเลยนะคะ ตอนนี้เราปลูกไว้กินเองปลูกไว้ถ่ายรูป ปลูกไว้อวดเพื่อนนะคะคุณผู้ชมก็ได้ได้หมดเลยนะคะ ใช้เวลาว่าง ให้เป็นเงินเป็นทอง <laughs> โบก็ไม่ใช่ว่าจะขายดีทุกรอบไปนะคะโบก็บางรอบก็ขายได้บางรอบก็ขายไม่ได้นะคะแต่ว่าอาศัยว่ากินเองด้วยนะคะ กินเองด้วย ขายด้วย แล้วก็เอาไปเผื่อเพื่อนๆที่ทำงานกินด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ชึบ อันนี้อีก จะเสร็จแล้วนะคะ ฝั่งนั้นเดี๋ยวโบจะเอาไว้ทำวันหลัง วันนี้ มืดมากแล้วนะคะ ค่ำมากๆ วันนี้ก็มีลมด้วย เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมนี่เอาลงกล่องเรียบร้อยนะคะเนี่ยโบสังเกตว่ายังมีแบบ มีเพลี้ยไฟอยู่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวพรุ่งนี้โบจะพาคุณผู้ชมนะคะมาใช้ อ่า เป็น บิเวเรียนะคะฉีดพ่นเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาติดตามดูกันนะคะว่าโบจะใช้อะไรในการฉีดพ่นแล้วก็ใช้อัตราส่วนเท่าไหร่นะคะแล้วก็ฉีดยังไงนะคะฉีดเวลาไหนนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาดูกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะคะที่ติดตามรับชมขอให้คุณผู้ชมปลูกผักอย่างมีความสุขกันแล้วกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ